สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน มื้อนี้มาพ้อกับผมนิกรทั้งสอง Nong Naja คือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินกุ้งแช่น้ำปลาครับ กุ้งแช่น้ำปลานี่ครับนี่ สดสด ราดน้ำราดแล้วราดน้ำยำมันเลยแหละ มากินเลยครับ ไอ เขาว่ามันสดแล้วมันหวานหวาน หวานแมนบ่หวานเอาลอง ทักตัวกันดิตัวแรก
เช้าของหากันอะไร
หวานหวานหวาน
เช้ามันเข้าเนื้อกันเลยจ้ะ
เศร้าเลยกันเลยเนาะ
สะระแหน่ก็งามที่เอาใบออก อยู่มาข้างหน้าพี่
มีทั้งผักสะระแหน่มีทั้งมะระ หวานนี่
สะระแหน่ปลูกเองจ้ะ
สะระแหน่ปลูกเอง
มาเด้อกินกับนี่ก่อนจะคลุกให้มันดีๆนะพี่มันเข้าเครื่องดีๆนะเห็นไหมพริกไปกองอยู่หมองเดียวนะ น้ำอยู่ข้างล่างเนี่ย โอ้พี่กระเทียมแล่นออกมานอกจาน <laughs> จ้ะ มาเด้อจ้ะพ้อกันคือเก่าช่อง Nong Naja นะจ๊ะนี่มื้อนี้กุ้งแช่น้ำปลาจ้ะ กุกไอ้นิกรมันอยากกินก็เลยเฮ็ดให้จ้ะกับไอ้มะระจ้ะ เบิ่งเรา ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องในเด้อจ้าเด้อคำว่าติดตามตัวแดงๆนั่นจ้ะ อันพวกติดตามแล้วก็ กดไลค์น้องในเด้อจ้ากดไลค์พวกนี้ก่อน
สะระแหน่งามงาม เพิ่นปลูกไว้หลังบ้านเนี่ยสะระแหน่งามขนาดเลย กุ้งใหม่ๆสดๆ
ฝนตกก็ฮ้อน
ฝนตกก็ตกน้อยเดียวฟ้าห้อง
อากาศก็ฮ้อนกว่าเก่าอีก
กระเทียม
หม่องอื่นตกบ่เนาะสระบุรีฝนตกจ้ะตกแล้วก็ฮ้อนว่ะ
สดน้ำมึงนะ โอ้ย สมๆเผ็ดๆจวดๆจัดๆเลย มะระ บางคนก็เอิ้นมะระหวานบางคนก็เอิ้นมะระจีนเนี่ย
พี่ก็ยับก็ไปอีกก็ได้ตัว
ขอน้ำรองคอมานะ
<laughs> อ้าปากกินขนาดนั้นระวังกุ้งมันสิแล่นหนี
มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมากินนำกัน กุ้งแช่น้ำปลาครับกุ้งแช่น้ำปลา ช่วงนี้ลงทะเลก็บ่อยหน่อย
มะระอันนี้บ่กินมื้อนี้บ่มีแก้วหยับบ่
บ่แม่นบ่มีแขวดอก เหงือกมันเป็นแผลตรงเหงือก เวลาเคี้ยวเข้าไปแล้วมันไปโดนแผลเลยเจ็บก็เลยเคี้ยวบ่คักครับ <laughs> ซดน้ำจักหน่อยกัน รู้สึกว่าซดน้ำบ่อย <laughs> น้ำยำ
สะระแหน่ม่วนมองทั้งน้ำพริก
งามงาม งามขนาดเลย
ขอกันกับกุ้งแช่น้ำปลาอีกจ้ะ สงกรานต์บ่ได้ไปไสกันอยู่บ้านเนาะบ่ได้ไปถ่ายโควิดบ่ได้ไปถ่ายนอกสถานที่เบิ่งเนาะ
ว่าสิเด็ดกฐินมาแล้วเมื่อเช้านี่นำทาง งามงามยอดงามงามมันโดนฝนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมือหลังจะไปเด็ดมา กินกับป่นสักหน่อย กำลังงามเลย เขาตัดมันแล้วมันโป่งขึ้นมากำลังงาม โควิดสงกรานต์ก็บ่ได้ไปเที่ยวไสดอกก็ห้ามเล่นน้ำห้ามหยังกัน อยู่บ้านดีกว่า เศร้ามันเข้าเครื่องมา
ซ้อนส่วนก็ได้พี่เห็นบ่ถนัดมือ
กุ้งกำลังกินเลยโตกำลังกิน ว้าย สมๆเผ็ดๆ ออกหวานนิดๆ
ก้มมาหากุ้งผมว่ามันก้มไปบนหัวสิดวดครับ ขำ ผักงามงามจะสะระแหน่ปลูกไว้มันโดนฝนนะจ๊ะ งามคัก
เอาอีกสองคำเนาะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องเอา มากินน้ำกันนะพ่อแม่พี่น้องมานี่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  ตัวใหญ่กุ้งสดๆตัวใหญ่ เผ็ดจวดๆจัดๆเลย เอาอีกตัวหนึ่ง
ม้วนผักคำใหญ่ๆ
ก็เลยงาม
แถมอีกคำหนึ่ง แถมตัวใหญ่ๆอีกคำเบ้อ
เอา ว้ายอีกตัวแล้วครับเนาะเอา
มะระตามเดี๋ยวมะระสดเบิ้ง
ว้าย เผ็ดจวดๆจัดๆเลย เอา คลิปนี้ผมก็ขอจบไปแค่นี้เด้อครับเด้อ ถ้าถืกใจก็กดกระดิ่งตัวแดงๆติดตามเด้อครับเด้อ กดไลค์นำเนี่ยนะครับช่อง Nong Naja เด้อครับเด้อสวัสดีครับ
ยกขึ้นเบิ่งกันน่ะเออ
เหลือหลายนะครับเหลือหลายเลยเอเล่เลยนี่กินบ่เบิดดอก
เผ็ดบ่
เผ็ดเผ็ด